สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านที่ไม่ทึบมากไม่อึดอัดตอบโจทย์ให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกพื้นที่มากกว่า 52 ตารางวาเป็นบ้านเดี่ยวในโครงการหมู่บ้านภัทราอ่อนนุชวงแหวน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำมีมุมอเนกประสงค์มีห้องรับแขกมีห้องอาหารและมีสวนหย่อมด้านข้างบ้านจุดพักผ่อนสำหรับครอบครัวนะคะบ้านเดี่ยวแห่งนี้พิเศษมากๆในเรื่องของราคาและฟังก์ชันเราให้ทุกอย่างนะคะบ้านพร้อมอยู่อีกแล้วค่ะตกแต่งไว้อย่างดีนะคะแล้วก็ครบคุ้มมากๆค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่หมู่บ้านภัทราอ่อนนุชวงแหวนแห่งนี้นะคะใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวสักหลังในโครงการนี้นะคะหนุ่ยกำลังยืนอยู่ที่บ้านสวยๆหลังนี้นะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวหนุ่ยพาไปชมด้านในเนาะว่าสวยเหมาะแก่การจับจองเป็นเจ้าของมากๆค่ะและราคาแบ่งปันมากๆคัดมาให้อย่างดีสำหรับลูกค้าทางเพจของเราทุกท่านนะคะนี่นะคะเห็นดูแนวรั้วบ้านก่อนเป็นรั้วสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะว่าบ้านหลังนี้มีความพิเศษคือมีพื้นที่ด้านข้างบ้านเดี๋ยวตามหนุ่ยมาดูด้านในค่ะพอเข้ามาในบ้านด้านซ้ายเป็นที่จอดรถนะคะเดินเข้ามาตรงนี้นะปูบล็อกอย่างดีนะคะสำหรับเป็นลานอเนกประสงค์เราไม่ได้ปลูกหญ้านะไม่ต้องดูแลเรื่องต้นหญ้าที่มันสูงนะคะแต่อันนี้นะคะเราปลูกเป็นบล็อกแบบนี้นะหนึ่งดูแลง่ายแล้วก็สะอาดสะดวกพื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีต้นไม้นะที่อยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยดูแลง่ายแบบนี้เช่นกันใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวสักหลังมีบริเวณแบบนี้มีสวนแบบนี้อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่เก็บกินได้มีต้นมะยมต้นมะม่วงนะคะมีทั้งไม้ดอกและไม้กินลานด้านข้างมากกว่า3 เมตรสามารถเป็นลานกิจกรรมเล่นโยคะออกกำลังกายได้ค่ะที่สำคัญนะคะบ้านหลังนี้หันทางทิศเหนือค่ะลมเย็นๆรับแสงนะคะอยู่ที่ซอย 6/3 ค่ะใครที่มองหาบ้านดีๆสักหลังนะคะเพื่อทำให้ครอบครัวของคุณเติบโตอบอุ่นแล้วก็มีกิจกรรมดีๆของกันและกันสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ที่นี่นะคะกิจกรรมดีๆสามารถเกิดขึ้นได้ที่บ้านนะคะแหล่งพักพิงจิตใจแล้วก็เป็นภูมิพลังในการที่จะชาร์จพลังให้กับทุกท่านไปทำงานต่อในทุกเช้าวันจันทร์หรือวันอื่นๆครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะบ้านที่มีพื้นที่แบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าลมเย็นๆที่พัดเข้ามาแบบนี้นะคะให้พลังงานดีๆธรรมชาติแล้วก็คนที่อยู่ในบ้านก็อบอุ่นถือว่าเป็นการเสริมกำลังกายกำลังใจนะคะเสริมแรงให้กับท่านได้อยากได้บ้านอบอุ่นดีๆบรรยากาศดีๆราคาดีๆสักหลังติดตามช่องเราไว้นะคะ MeePropertybynui ค่ะเพื่อนๆค่ะเดินเข้าบ้านกันค่ะบ้านพื้นที่52 ตารางวาแห่งนี้มีห้องอะไรบ้างมาดูด้านในพร้อมกันค่ะเข้ามานะเพื่อนๆค่ะห้องรับแขกตรงนี้นะคะวางประมาณ3 เมตรคูณ4 เมตรนะคะเราวางเป็นโซฟาชิ้นใหญ่แบบนี้ได้เลยนะคะเป็นรูปตัว L แบบนี้ได้เนาะแล้วก็ให้ดูมุมดูบรรยากาศนะคะผ้าม่านต่างๆเราให้นะผ้าโป่งผ้าทึบมุ้งลวดเรามีให้นะคะนี่ประตูนะคะเป็น UPVC อย่างดีมุ้งลวดมีให้ค่ะติดให้อย่างดีเหมือนกันอันนี้เป็นมุมสำหรับรับแขกด้านหน้าเมื่อผ่านในส่วนของห้องรับแขกแล้วไปต่อในส่วนของมุมอาหารกันค่ะอันนี้นะเคาน์เตอร์นะคะสำหรับบาร์ตรงนี้อันนี้เราก็ให้ค่ะโต๊ะทานข้าวอันนี้เราก็ให้ด้านล่างนี่มีแอร์1เครื่องนะคะแล้วก็มีหน้าต่างดูสิคะว่าหน้าต่างช่องแสงระบายลมระบายอากาศมีทั่วบ้านเลยเพราะฉะนั้นใครมองหาบ้านโปร่งๆสบายๆสักหลังมีพื้นที่ด้านข้างด้วยที่นี่แนะนำไม่น่าพลาดนะคะ ไปต่อนะคะในส่วนอื่นๆของบ้านตรงนี้เป็นส่วนโถงที่อยู่ตรงหน้าบันได ด้านหลังตรงนี้นะคะคือจะเป็นส่วนของห้องครัว ด้านซ้ายตรงนี้ขึ้นบันไดแล้วเราก็มีประตูนะคะ ด้านข้างนะที่เปิดจากที่จอดรถเผื่อบางทีบางบ้านไปซื้อของเต็มมากมีประตูเล็กนะคะ เดินเข้าบ้านได้นะคะสะดวกแล้วก็มุ่งตรงไปทางห้องครัวได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆค่ะ มุมห้องครัวตรงนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างมีอุปกรณ์อะไรบ้างตามมาค่ะ ตรงนี้นะคะมีซิงค์สำหรับล้างจานเตาต่างๆนะคะฮูดต่างๆนี่เราก็มีให้เคาน์เตอร์ครัวแบบนี้นะคะ เราก็ทำไว้ให้ครบพร้อมมากๆตู้ต่างๆนะคะ เก็บของด้านบนตู้เก็บของด้านล่าง อันนี้มีให้ห้องน้ำชั้นล่างนี่เราสามารถเปิดเข้าในโซนของห้องครัวตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็สะดวกเช่นกันค่ะ แล้วก็สามารถเปิดไปหลังบ้านได้ค่ะ หลังบ้านของเรานี่ก็ประกอบไปด้วยในโซนของเครื่องซักผ้านะคะ อันนี้เราก็เปิดมาหลังบ้านลมเย็นๆแบบนี้โซนนี้ก็เป็นโซน service ต่างๆสำหรับที่จะมีพื้นที่ให้แม่บ้านซักผ้าทำอาหารให้กับลูกๆ และคนที่รักในครอบครัวบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านแห่งการผสานใจสำหรับทุกคนในครอบครัวได้นะคะ ไปต่อด้านบนกันนะคะ ว่า 3 ห้องนอนด้านบน สวยงามแล้วก็น่าจับจองเป็นเจ้าของแค่ไหนค่ะตามมาค่ะค่ะเพื่อนค่ะนี่ก็ลองเดินขึ้นชั้นบนเนาะอันนี้ก็คือเป็นช่องบันไดแล้วก็เป็นไม้แบบนี้นะคะ ข้างบนก็ปูเป็นลามิเนตด้านบนนี้มี 3 ห้องนอนนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะเป็น 1 ห้องนอนมาดูห้องนอนห้องที่ 1 กันนะคะ ก็เป็นอเนกประสงค์แบบนี้ค่ะเซตแบบนี้เนาะห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็พื้นที่ระเบียงเก๋ๆตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเราก็เซตไว้เป็นมุมห้องพระเพราะบางคนจะเป็นหาว่าโอ้โหไม่รู้จะเซตมุมไหนสำหรับห้องพระที่นี่ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีมุมห้องพระแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สบายใจได้นั่งสมาธิสวดมนต์ที่นี่ได้นะคะ ออกมาจากห้องนอนที่ 1 ห้องนอนที่ 2 อยู่ด้านหลังทั้งปีกด้านขวาและปีกด้านซ้ายของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำกลางในส่วนของโถงนะคะค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ห้องน้ำตรงกลางที่แชร์ระหว่าง 2 ห้องนอนซ้ายและขวานะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนด้านปีกขวาของเราค่ะค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ ปีกด้านขวาของบ้าน ซึ่งมีพื้นที่ห้องประมาณนี้นะ สามารถวางเตียง 3.5 ฟุตได้นะคะ ตู้เสื้อผ้ามีเครื่องปรับอากาศเรียบร้อย หน้าต่างมีครบทั้ง 2 ด้านแบบนี้นะคะ ระบายลมแล้วก็รับแสงได้อย่างเต็มที่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เราขายตามสภาพ เพราะฉะนั้นนะคะ ราคานี้ถือว่าแบ่งปันมากๆแล้ว เพื่อให้ทุกท่านนะคะ สามารถไปต่อได้ เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่ 3 พร้อมกันค่ะค่ะ ห้องนอนที่3นี่ก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ทางปีกด้านซ้ายของตัวบ้านเนาะ ห้องนอนที่ 3 ตรงนี้นะคะ ก็สามารถวางเตียงได้ 5 ฟุตแบบนี้นะคะ พร้อมเพิ่มปรับอากาศนะคะ แล้วก็มีช่องแสงกว้างๆนะคะ ยาวๆตลอดแนวผนังแบบนี้ มีมุมสำหรับแต่งตัวได้ตู้เสื้อผ้าด้านข้างตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครมองหาบ้านเดี่ยวสักหลังทำเลดีๆนะคะ วงแหวนอ่อนนุชตรงนี้หนูก็คิดว่าตอบโจทย์สำหรับทุกท่านนะคะ ที่กำลังมองหาอยู่ค่ะค่ะ อันนี้นะคะอยู่บนชั้น2นะคะเพื่อนๆค่ะใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวสักหลังหนึ่งนะคะที่นี่แนะนำค่ะชั้นนี้ชั้น2มี3ห้องนอน2ห้องน้ำห้อง master bedroom นี่มีห้องน้ำในตัวพร้อมห้องแต่งตัวนะคะแล้วก็มีมุมห้องพระในห้องนอนใหญ่เราเซตพื้นที่ไว้ให้นะสำหรับสวดมนต์ไหว้พระได้นะคะมีสมาธิมีสติก่อนทำงานแล้วก็ก่อนพักผ่อนของทุกวันได้ค่ะส่วนห้องนอนที่2และห้องนอนที่3นี่ก็มีพื้นที่ที่หนุ่ยนำเสนอไปแล้วเบื้องต้นใครที่มองหาใครเห็นโอกาสใครกำลังมองดูทำเลโซนนี้อยู่หนุ่ยแนะนำนะคะว่าไม่น่าพลาดหมู่บ้านภัทราค่ะวงแหวนอ่อนนุชนะคะบนพื้นที่52ตารางวาแห่งนี้ค่ะหนุ่ยได้นำเสนอข้อมูลมาครบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวสักหลังหนึ่งที่นี่หนุ่ยก็แนะนำมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะรูปแบบรายละเอียดต่างๆนะคะสามารถทักเยี่ยมชมได้ด้านล่างนะคะไม่ว่าจะเป็น ID Line TikTok Instagram YouTube หรือช่องทางเพจของเราพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกท่านอยู่ในราคาที่แบ่งปันมากๆย้ำอีกครั้งถ้าใครพลาดนี่หนุ่ยขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแต่ถ้าใครที่กำลังมองหาอยู่ยินดีล่วงหน้านะคะสำหรับเจ้าของท่านใหม่นะคะที่จะได้บ้านที่คุ้มค่าในราคาที่สุดแสนพิเศษหลังนี้ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะว่าหนุ่ยจะพาไปดูบ้านสวยๆทำเลดีๆที่น่าสนใจแล้วก็ราคาที่แบ่งปันมากๆที่ไหนบ้างติดตามได้ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ